เทศบาลตำบลฉลองร่วมกับมูลนิธิเพื่อสุนัขในซอย หรือ Soi Dog เปิดให้บริการทำหมันพร้อมฉีดวัคซีนให้แก่สุนัขและแมวในพื้นที่ตำบลฉลอง เทศบาลตำบลฉลองร่วมกับมูลนิธิเพื่อสุนัขในซอย หรือ Soi Dog เปิดให้บริการทำหมันพร้อมฉีดวัคซีนให้แก่สุนัขและแมวในพื้นที่ตำบลฉลอง โดยแก้ปัญหาประชากรหมาแมวล้นเกินความควบคุม และปรับปรุงคุณภาพชีวิตของสุนัขจรจัด ซึ่งปีนี้ทางเทศบาลตำบลฉลองได้จัดทำโครงการนี้มาตั้งแต่วันที่ สิบสองถึงยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยมีทีมงานทำหมันเคลื่อนที่ประกอบด้วยสัตวแพทย์ พยาบาล และทีมงานจับสุนัขและแมวจรจัด ทั้งนี้ได้ให้บริการบริเวณอาคารโรงบำบัดน้ำเสีย หลังอาคารสำนักงานเทศบาลตำบลฉลอง ซึ่งได้รับความสนใจจากชาวบ้านในพื้นที่เป็นจำนวนมาก
วันนี้นะครับทางเทศบาลนะครับ ได้จัดโครงการ นะฮะทำหมันนะครับ แมวแล้วก็สุนัขร่วมกับทางมูลนิธิ Soi Dog นะครับวันนี้นะครับตั้งแต่วันที่ สิบสอง ถึงวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ ซึ่งแต่ละวันเนี่ยนะครับจะมีชาวบ้านนะครับในพื้นที่ตำบลฉลองเนี่ย เอาแมวแล้วก็สุนัขเนี่ยนะครับมาทำหมันวันหนึ่งประมาณเกือบ สี่สิบ ตัว นะครับประมาณ สามสิบ กว่าตัวนะครับบางวันก็ สี่สิบ ตัวนะครับซึ่งถือว่าเราได้ควบคุมในเรื่องของปริมาณการ การขยายนะครับในเรื่องของพวกสุนัขแล้วก็พวกแมว เมื่อปี หกสอง เนี่ยนะครับเราได้ขึ้นทะเบียน หมาแล้วก็แมวเนี่ยประมาณเกือบ สามพัน ตัวนะครับแล้วก็ปี หกสาม เนี่ยปริมาณก็ลดลงมานะครับเหลือประมาณ สองพัน กว่าตัว ซึ่งถือว่าปริมาณนี้นะครับค่อนข้างจะลดมากเพราะว่าเราเองได้ควบคุมในเรื่องของการขยายพันธุ์นะครับ
ทางเราก็อยากจะช่วยนะคะเพื่อที่จะลดจำนวนนะคะที่ไม่ให้คนทิ้งหมาแมวอะไรเยอะขึ้นนะคะแล้วก็เรายังมีวัคซีนนะคะฉีดให้กับทุกๆคนด้วยค่ะเพื่อที่จะ เพื่อจะลดในเรื่องโรคติดต่อต่างๆนะคะก็มีหลายโรคด้วยกันค่ะทั้งวัคซีนรวมวัคซีนพิษสุนัขบ้านะคะแล้วก็มีให้กับทุกทุกตัวเลยค่ะ
ก็หมายถึงว่าถ้าเกิดว่ามีโครงการทำหมันแมวหมาแมวเนี่ย ก็จะเพิ่มเป็น บริการฉีดวัคซีนป้องกันพิษสุนัขบ้า ทั้งหมาทั้งแมวเลยเพื่อป้องกันที่จะ ไปทำร้ายคนอะไรแบบนี้ก็ได้ข่าวมาเหมือนกันเวลา หมาไปกัดคนหรือว่าแมวไปกัดใครอะไรเงี้ยก็จะมีปัญหาว่าขาดขาดคนรับผิดชอบไง ก็เลยว่าถ้าเกิดเป็นหมาแมวจรจัดก็น่าจะมีโครงการนี้เรื่อยๆอ่ะ